ทีละหนึ่งพันได้หรอ ไม่มีตัวคูณ เออ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนเด่นคนดังคนเดิมอีกแล้วกับช่องฉุยฉายสายปั่นโอ้ my god โอ้ my god วันนี้ขอพาไปช้อปปิ้งที่ supermaket อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเลย มาเลยแบบปังแบบสับไม่เหมือนใครวันนี้มีงบหนักๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ งบนะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เออล้างหน้าก่อนด้วยงบไอ้ด้วยด้วยเวลาสองร้อย ปังไหม ปังไหม ขอล้างหน้าเกมด้วย bet ละสองร้อยปังไหมล่ะ ปังไหมล่ะ เออ อืม คุณสองมาละ คุณสองไม่ไหว โอ้ ว้าว เออมาสิมาสิ ตาดาตาตาตาดาตาดาตาดาตาตา ตาตา เออได้แต่คุณสองว่ะ ว้าว โอ๊ยทำไมไม่ไม่ได้น่องไก่หรอไม่ใช่น่องไก่น่อง อันนั้นน่ะ เวอร์สามร้อย ไม่มีตัวคูณมาด้วยไม่เก๋เลย อืม มายังไง ยังไงคุณผู้ชมขา โอ้ โอ้ เวอร์ค่ะเป็น สองพัน บาทหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมเออ จริงคุณผู้ชมค่ะอ่ะ ขอมันหน้ามั่นใจต่อ ขอมันหน้ามั่นใจต่อนะคะ ขอมันหน้ามั่นใจต่อเลย ขอมันหน้ามั่นใจต่อเลยแบบหวานๆแบบปังๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแบบหวานๆแบบปังๆนะคะคุณผู้ชมด้วย bet ละสี่ร้อย ด้วย bet ละสี่ร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ด้วย bet ละสี่ร้อยแบบปังๆคุณผู้ชมค่ะได้ไหมล่ะขอได้ไหมล่ะ ขอได้ไหมล่ะเออ อืมนะคะคูณสองมาแล้วแต่อยากได้ scatter ไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เออเราจะได้หรือเปล่า เออยังไง ยังไงเงินลดเงินหดไม่ไหวขอ scatter ปังๆสักรอบนะคะ เออ หุย ยังไง scatter ไม่โผล่มาเลยงงมากพี่สาว เออได้อยู่ยังได้อยู่ จริงเหรอ อู้ เวอร์นะอันนี้เวอร์นะ อันนี้เวอร์นะเอาดีๆ เออยังไง อุ้ยเวอร์มาก อันนี้เวอร์มากไหลมาไม่ไหว เกินต้านค่ะคุณผู้ชมค่ะเกินต้านไปแล้ว เวอร์อันนี้เวอร์อันนี้เวอร์จริงแบบไม่จบไม่จบเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมค่ะ เออนะคะ ไม่ scatter หน่อยหรอถามจริง ไม่เข้า scatter หน่อยหรอถามจริง ไม่เข้า scatter หน่อยหรอถามจริงเออคูณสองแล้วค่ะคูณสองแล้วค่ะ คูณสองแล้วค่ะโอเคค่ะอืมนะคะ scatter ไม่มาเลยคุณผู้ชมข่าวว่าไง อืม หกร้อยมาแล้ว scatter ไม่มาสักทีงงมากพี่สาว เออ โอ้อยากได้ scatter สักรอบอ่ะไม่ได้หรอไอ้ดี อืม ยังไงอ่ะ โอเวอร์นะ เวอร์จริงแต่ scatter ไม่มาเลยงงมาก หวังอย่างเดียว scatter ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เออ เวอร์ ขนมปังหวานอุ้ยแตกเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่มีตัวคูณไม่เลิศ หรือ scatter จะมาในรอบสุดท้าย หรือเปล่า หรือเปล่า ยังไง เออเขาไม่มาเลยงงมากพี่สาว เออเป็นงงเป็นงงค่ะเป็นงง เออไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ bet ละ หนึ่งพัน แบบยั่วแบบสับพอเลย แบบยั่วแบบสับมั่นหน้ามั่นใจนะคะใส่ไปเลย bet ละ หนึ่งพัน บาทให้มันจบ โอเวอร์มาแล้ว เออ ยังไงคุณผู้ชมขา ทีละ หนึ่งพัน ได้หรอ ไม่มีตัวคูณ มาแล้วตัวคูณแรกมาแล้ว โอ้ my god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  มาแล้วคุณผู้ชมขามาแล้วคูณแปดไปเลยค่ะ คูณแปดไปเลยค่ะ โอ้อันนี้เวอร์นะเวอร์จริงพี่สาว เออ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทยั่ว โอ้ my god เออพอแล้วแหละคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เครดิตของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาท เวอร์ไหม เวอร์ไหม หนึ่งแสนแปดพัน บาทพอแล้วอย่าไปเล่นเลย สองพัน ก็ไม่เอาแล้วพอแค่นี้ดีกว่าจับเงินแสนนอนหลับฝันดีคุณผู้ชมค่ะ เออ พี จี Slot Wallet pg Slot แต่ง่ายง่ายคุณผู้ชมค่ะพบกับช่องเฉยสายปั่นแบบเดิมแน่เลยได้เลยกับลิงก์ด้านล่างที่แปะไว้ให้ทุกคลิปคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าวันนี้เจเจขอลาไปก่อนไปนอนทับเงินแสนให้มันสวยสะพรั่งตื่นมาช้อปปิ้งใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายดีกว่าไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ